อองทูอินเกรโซให้โอนิลแล้วครับไหลมาลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับสุภชัยยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วอ้าวยังไงครับผู้ตัดสินปล่อยต่อ ยังได้อยู่ครับโลซ่าทางขวามีเติมปิยพลเปิดแล้วก็โอ้โห ไม่ถึงครับทางซ้ายต้องวิ่งตามมาเก็บก่อนครับอองทูแต่เมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะของโรซ่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับว่าทางด้านอุกฤษมงมีมาออกมาแล้วทำแฮนด์บอลหรือเปล่านะครับ
เอา เพราะว่าจังหวะยิงของสุภชัยเจเด็ดนะครับที่กระดอนมาที่เราเห็นนะครับบอลนี่กระดอนมาแล้วครับแต่ว่าไม่รู้โดนส่วนไหนครับผู้ตัดสินนะครับสรายุทธจากเงินก็ต้องมาดู VR นะครับลูกนี้
เนี่ยครับดู
โอ้โหใช้มือครับ
โอ้โห แขนขวาคือผู้ตัดสินนะปล่อยไปก่อนเพราะมันเป็นจังหวะที่บุรีรัมย์ได้เปรียบนะครับแต่พอเห็นว่าไม่ได้อะไรก็ย้อนกลับมาแล้ว ช็อตนี้นี่
มี โอกาสใบแดงได้ครับ
อาจจะถึงใบแดงได้นะครับ
นี่ครับจังหวะกลางแขนด้วยนะครับ
เสียหายครับเสียหายครับจังหวะบล็อกลูกยิงของสุภชัยใจเด็ดนะครับแขนขวาครับของอุกฤษวงมีมาโอ้โห
นี่ครับโอ้โห ดูครับจังหวะนี้
ถ้าเราดูด้วยสายตาตรงนี้นี่ถือว่าชัดเจนนะครับ
ดีเหมือนนั้นโดนไหลนะ <laughs> ดูครับจังหวะที่จะยิงไปครับเป้ากิจออกมาครับจังหวะนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับผู้ตัดสินดู VR เรียบร้อยแล้วครับ เช็คนะครับจะโดนใบแดงหรือเปล่าครับให้สัญญาณแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยครับถ้าแบบนี้ก็ game over แล้วครับ อุกฤษวงมีมาครับก็ถือว่าตามกติกานะครับเพราะว่าเป็นการออกมาใช้มือนอกกรอบเขตโทษนะครับ
แขนนี่ครับนี่ครับมือกวางไว้จังหวะนี้พอดีเลยครับโอ้โหทำให้ไม่ได้ประตูที่2ครับแต่ว่าจังหวะนี้ เป็นใบแดงนะครับของอุกฤษวงมีมาครับ
แล้วก็ราชบุรีจะต้องเปลี่ยนตัวคนที่3เลยนะครับ
ครับ